ไก่ปริศนาหมอลำชื่อดังซิ่งเก๋งฝ่าไม้กั้นรางรถไฟย่านอโศกเหตุมองแต่ฟ้าเขียว เมื่อช่วงสายวันนี้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์รถเก๋งสีเทาดำพุ่งชนฝ่าไม้กั้นทางรถไฟอโศกเส้นทางมุ่งหน้ามาจากแยกพระราม 9ก่อนถึงแยกอโศกมนตรีเล็กน้อยทำให้ไม้กั้นเสียหาย และหวิดชนรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไม้กั้นอยู่ ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุดังกล่าวพบกับทางวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ในเหตุการณ์โดยทางวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้เวลาประมาณ 7 นาฬิกาที่ผ่านมาขณะนั้นตนเองอยู่ระหว่างการรอผู้โดยสารอยู่ที่วินรถจักรยานยนต์ได้เห็นว่าไม้กั้นทางรถไฟได้เลื่อนลงมากั้นถนน เนื่องจากจะมีรถไฟใช้เส้นทางผ่านจุดดังกล่าวก่อนที่จะมีรถจักรยานยนต์2คันที่อยู่บริเวณเลนขวาสุดและเลนกลางถนนจอดเพื่อรอไม้กั้นและให้รถไฟผ่านไปไม่กี่วินาทีต่อมา มีรถยนต์เก๋งสีดำเทาวิ่งมาบริเวณเลนที่3ด้วยความเร็วพุ่งชนไม้กันทะลุข้ามทางรถไฟไปโดยที่เฉียดกับรถจักรยานยนต์2คันที่จอดอยู่เพียงเล็กน้อยก่อนที่รถเก๋งคันดังกล่าวจะไปจอดอยู่เลยทางข้ามรถไฟไปเล็กน้อย และนายสถานีของการรถไฟที่รักษาการอยู่บริเวณดังกล่าวได้เดินเข้าไปพูดคุย ส่วนตัวไม่ทราบว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้มาจากเหตุใด เนื่องจากจุดเกิดเหตุดังกล่าวมักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง และหลังจากที่รถเก๋งคันดังกล่าวพุ่งชนไม้กันเพียงไม่นานก็มีรถไฟวิ่งผ่าน หากรถเก๋งคันนี้มาช้ากว่านี้อีกเล็กน้อยอาจจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ที่อาจจะมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ขณะที่ทีมข่าวสอบถามมายังหัวหน้าสถานีรถไฟมักกะสันที่เป็นต้นสังกัดและควบคุมเส้นทางใกล้เคียงทั้งหมดให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้จริง ผู้ขับขี่ลงมาพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของการรถไฟและยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดแม้ว่ารถยนต์คันดังกล่าวจะไม่มีประกันเพราะรถยนต์คันดังกล่าวที่ผู้ขับขี่ขับขี่มาได้ยืมเพื่อนมาจากจังหวัดสกลนคร เพื่อเดินทางมาทำธุระที่กรุงเทพขณะที่ผ่านจุดเส้นทางดังกล่าวได้เห็นว่าบริเวณไฟแดงข้ามแยกทางอโศกมนตรีเป็นสัญญาณไฟเขียวจึงได้เร่งเครื่องเพื่อให้ผ่านไปได้ทันเวลา แต่ไม่ได้สังเกตเห็นไม้กั้นที่ขวางอยู่บริเวณกลางถนนจึงทำให้เกิดการชนขึ้น ซึ่งขั้นตอนของการรถไฟได้มีการเข้าไปลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสน.มักกะสัน แล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามขั้นตอนโดยที่ต่อจากนี้จะมีการให้เจ้าที่ฝ่ายสื่อสารของการรถไฟที่รับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าวเข้ามาตรวจสอบและซ่อมแซมไม้กั้น ก่อนที่จะติดต่อผู้ขับขี่ให้เข้ามาชดใช้ค่าเสียหายอีกครั้งหลังประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นน่าจะราว 10,000 บาทสำหรับผู้ขับขี่รถเก๋งคันดังกล่าวรายนี้มีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่การรถไฟว่าคือ นางปริศนาวงศ์สิริ ชื่อเล่นไก่นักร้องหมอลำและนักแสดงชื่อดัง ชาวจังหวัดสกลนครเคยได้ตำแหน่งนางงามท้องถิ่นและรองนางสาวไทยจักรวาลปีพ.ศ. 2520 มาก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา